หนุ่มใจสลาย เจอแฟนสาวคบซ้อนมาปีกว่า หลอกเอาเงินไปหลายแสน สุดท้ายไปแต่งงานกับอีกคน เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่มีคนแห่เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากสำหรับเรื่องราวของความรักของหนุ่มรายหนึ่ง ที่ได้คบกับสาวสวยรายหนึ่ง แต่ตลอดเวลาที่คบกันมา ไม่เคยรู้ว่าผู้หญิงคนนี้มีผู้ชายอีกคน จนวันที่หญิงสาวเขาไปแต่งงาน โดยผู้ใช้ Facebook รายหนึ่ง ได้โพสต์เล่าเรื่องราวทั้งหมด พร้อมข้อความระบุว่า แชร์ประสบการณ์ชีวิตครับ ผมคบผู้หญิงคนหนึ่ง ชื่อแพทมาปีกว่า ซึ่งผมไม่เคยรู้เลยว่าเขาคบซ้อนมาตลอดเวลาที่มีผม ตลอดเวลาที่คบมา พ่อแม่เขารับรู้มาตลอด แต่ช่วยกันปิดบัง จนวันที่เขาไปแต่งงานกัน ผมถึงรู้ความจริงทั้งหมดว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา เขาเข้ามาเพราะหวังเงินผม ผมไม่เคยแตะเนื้อต้องตัวเขาเลย ตลอดเวลาที่คบกัน ผมเป็นคนดูแลค่าใช้จ่ายของแพทเกือบทั้งหมด รวมถึงทุกครั้งที่แพทงอนผม เขาจะต้องขอเงิน และหายไปอยู่กับอีกคน ทุกวันสำคัญ เขาจะหาเรื่องทะเลาะกับผม เพื่อไปเที่ยวกับอีกคน ทุกครั้งที่ผมไปง้อเขา เขาจะขอให้ผมซื้อทอง รองเท้า ของใช้แบรนด์เนมให้ตลอด ถ้าผมไม่ซื้อให้ เขาก็จะด่าผม พูดจาไม่รักษาน้ำใจ ใครจะว่าผม ผมยอม ผมโง่ก็ได้ แต่ที่ผมยอมและทำทั้งหมด เพราะผมรัก แต่กลายเป็นความรักที่ผมมีให้เขา เขากลับทำแบบนี้ ดูการกระทำของเขาเอาแล้วกัน ผมอยากให้ทุกคนได้รับรู้ความร้ายของผู้หญิงคนนี้ ไม่อยากให้ตกเป็นเหยื่อของคนคนนี้อีก ผมหมดไปหลายแสนบาท ซึ่งผมไม่ได้อยากได้คืน แต่อยากแชร์เพื่อให้ทุกคนรู้ จะได้ไม่ต้องโดนหลอกเหมือนผมอีก ใครอยากรู้ความร้ายของเขาอีก ซึ่งลงในวันนี้ก็ไม่หมดครับ inbox มาถามได้เลย ยังมีเรื่องรถ Mazda 3 สีแดง ที่ต้องให้มันเป็นไปตามกระบวนการของกฎหมาย